บนทางที่ดูไกลลิบตา จะไปหรือมาก็อบอุ่น เวลาแห่งรอยยิ้มของคุณ ถนนดีใจคุณมาเยือน ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวง
การ คณะครูอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬตำรวจทางหลวงบึงกาฬ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำศูนย์และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับ ก็ผมนายสมจิต สุภาษิตนะครับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบึงกาฬ ในฐานะประธานเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกปลอดภัยช่วงเทศกาล 2565 ข้อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ใส่ใจกำลังสามเดินทางอุ่นใจปลอดภัยทางหลวงทั่วประเทศนะครับ ดำเนินการตรวจสอบป้ายจราจรไฟสัญญาณไฟฟ้าแสงสว่าง ให้พร้อมใช้งาน ตรวจสอบแก้ไขจุดเสี่ยงทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของแขวง Line DOH 1586 โดยสามารถสแกนผ่าน QR Code ได้ที่ประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ของ และ Facebook ของแขวงทางหลวงบึงกาฬภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มข้น ซึ่งกรมมีเป้าหมายเพื่อ ลด จำนวนการเกิดอุบัติเหตุ ความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเหลือตลอด 24 ชั่วโมง หน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ มีโครงการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัย และหน่วยงานวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ ตั้งหน่วยให้บริการตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามโครงการอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน โดยเป็นการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงาน แขวงทางหลวงบึงกาฬ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ ตำรวจทางหลวงบึงกาฬ และหน่วยนรข.บึงกาฬนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไปกลับได้อย่างปลอดภัยต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจ ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ขอให้การปฏิบัติงานในครั้งนี้ สัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการณ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผม ขอเปิดศูนย์อำนวยความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ท่องเที่ยวไป ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลาย สู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ท่องเที่ยวไป ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลาย สู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย กรมทางหลวงของเรา เพลินใจกับทิวทัศน์รอบกาย เท่าที่หัวใจต้องการ เดินทางด้วยอารมณ์ชื่นบาน ถนนต้องการคุณมาเยือน ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ท่องเที่ยวไป ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลาย สู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ท่องเที่ยวไป ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลาย สู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย กรมทางหลวงของเรา